ตื้อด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 ื้อ อาจารย์ตาจะพาไปไหนนี่
ไปเรื่อย
<coughs> ตอนนี้เขาก็อยู่ที่บันเพครับ ตรงที่บันเพครับไปเรื่อยครับไปเลยครับ เดี๋ยวอาเฮียนนท์
ๆ เขาบ่ให้ขี่รถเข้าไปได้
เข้าไป
บ่ให้ไป
โอ้
เจ้าก็บ่ไปดิ
ถนนคนเดิน ถนนคนเดินรถหามเขา
แม่นบอก สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ
ยังบ่แรงบ่แม่นบ่
เราจะพามาชมพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำนะครับที่บ้านเพนะครับ สวัสดีครับพี่หน่อยครับสวัสดีครับอาจารย์นานไปใส่กับเมียครับสวัสดีครับอาจารย์กบ ตอนนี้เขาอยู่บ้านเพครับบ้านกะอำเภอแกลงครับจังหวัดระยองนะครับ เขาจะพาเบิง
มองเลี้ยงปลา
มองเลี้ยงปลาครับสวัสดีครับนาเพชรไปเลาะไก่แท้ครับ พระอาจารย์ตาลพันมารับงานครับ
แพงบ่กับบ่แพงมันได้ดอกจะได้เราต้องมารับเขาเอง
ครับ เฮียหนุ่มมากับพามารับงานครับผมเป็นหมอชั้นแปดครับมาอำเภอซื้อ
มาหาใบหอย มาไกลบัดนี้ต้องมีหอยให้บายเลย
ตัวผมเราเป็นคนเราชอบหอย
บายอยู่บ่ เจ้ามักบายหอยหรือมักเลี้ยหอย
โอ้พกหอดหอยมา
โอ้ นี่ครับตรงนี้เราถึงแล้วครับเราจะพาเบื้องข้างในเนาะเฮียโน่นเนาะ
ผักหลาย
สวัสดีครับอาจารย์เอกว่าอยากไปลำดีสวัสดีครับบังเฟรมมาเด้อมาเด้อ นี่ครับสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองครับ เดินเข้าไปครับ FC อาจารย์ตาลพี่อ้วนครัวเถื่อนครับเดี๋ยวจะไปกินก่อนน้ำเด้อครับพี่อ้วนครัวเถื่อน ซื้อบักทุเรียนมาฝากน้ำนะครับอาจารย์นัทครับผมสวัสดีครับโบวี่ครับเดี๋ยวจะไปไทยโบวี่บอกไรส่งพิกัดเหเด้อ
เดี๋ยวสิไปหา
เดี๋ยวจะไปรีวิวครับ
ที่ไส
รถขายรถเลย นี่ครับตอนนี้นะครับริมฝั่ง ชายทะเลนะครับ ตรง ซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายนะครับไม่ตรงไปนะครับผมโซเฟอร์อ่ะโอ้แน่นอนหลายตีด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  ระเบิดเวลา ตั้งแต่วันที่เธอพบเขา
เอาเจ้าว่ามันดังจักเทื่อนี่ จังสิหยุด
เอาใส่เม็ดนะครับเนาะ
เอาให้ค่อยนู่นผมเรียกเลี้ยง
ของผม
ขออนุญาตใส่เม็ดนะครับ
ปิดบ่ครับบ่ปิดหรอก
บ่ปีดอกมีคนอยู่
อุ้ยประธานชมรมมาปานนี้
แม่น สวัสดีครับไปรอมาได้มหาบอลครับอดทนครับ
ต่อด่าเขาหรอบ่
อืม
นี่ตอนนี้ มองเห็นมันจอดมาใส่ตัวนี้จอดรถ
วนเนาะ
โอ้โซเฟอร์โอ้ดิบอีกดิบโซ่อีก
เขาลอง
นี่ก็ลองนี่กันตัวนี้ บัม
ปลาลงทะเลบัง
ก็เปิดวะล่ะ เปิดอยู่หรอกเนาะ
เบิดแล้วเที่ยงแล้ว ขออนุญาตใส่แมสนะครับเพราะว่า ใส่แมสนะครับอ่ะ ปิ่นสักขางเอา สวัสดีครับอาจารย์นะครับ แวะเที่ยวเกาะเสม็ดก่อนนะครับค่อยกลับตอนนี้อยู่เกาะเสม็ดบ่ครับ FC ป่าหลายอยู่นี่ค่ะ หลายครับอยู่นี่ครับ ต้องมีการเห็นนะครับเดี๋ยวสิไปรีวิวนำครับ ตอนนี้เขาอยู่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเอาเงินมานำแหน่เงี้ยนู่น
มาอยู่
เอามาอยู่ ลืมถือเงินมานำ มีอยู่20 บาท นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่สถาน แสดงพันธุ์สัตว์น้ำและย่องกรมประมงครับ ประไทยรูปอะ <coughs> กับปลานิโม นี่ครับ ปลานิโมตอนนี้เราอยู่หวงลานจอดรถอยู่ริมทะเลครับ ริมทะเล นี่ครับปลานิโมก็มีครับ โอ้ตัวนี้งามครับงามงามงาม ภาพชัดเจนมากครับผม เราจะดูภาพครับเราจะถ่ายภาพแบบนี้ครับเราจะดูที่ใกล้ๆนะครับ นี่ ตอนนี้น้ำทะเล บกครับบก นี่ครับ ผมมีคำถามมาไปอย่าง น้ำทะเลคือบกตอนกลางวันครับตอนกลางคืนน้ำทะเลก็ขึ้นครับเดี๋ยวถ้าถามผมจะถามกูรูครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมปลาครับ เฮียตัน ให้ถามในไปยังน้ำเวลากลางเว้นนี่กลางวันนะครับน้ำทะเลทำไมมันลด แต่ว่ากลางคืนทำไมน้ำทะเลมันถึงขึ้นครับ
คนใส่น้ำหลายเขาดูดน้ำไปให้คนใส่ กลางคืนคนเศร้าใส่น้ำมันก็เลยปล่อยกลับมาคืน
โอ้เกือบถูกครับเกือบถูกเกือบถูกเดี๋ยวถามเฮียนวลครับ เฮียนวลผมมีคำถาม น้ำทะเลเป็นยังคือลดกลางเว้นกลางวันครับตอนหากลางคืนน้ำทะเลคือขึ้น
โลกมันหมุนครับ
หมุนแนวใดครับ
โลกหมุนดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มันหมุนโลก บ่แต่น้ำทะเลน้ำจืดบ้านเฮาก็มีลดมีขึ้นคือกัน
มันตอบบ่อาจารย์นุ่นตอบบ่ถือเลย อุ้ยเตา เฮียนุ่นตอบบ่ถือครับเดี๋ยวผมเฉลยให้ใครตอบได้นะครับ FC ครับนอหนุ่ยครับ ผมสิเฉลยกันเลยครับน้ำทะเลเป็นหยังคือลดเวลากลางวันเนาะครับเนาะกลางคืน เป็นหยังน้ำคือขึ้น เคยเห็นบ่ครับน้ำอยู่ในแก้วมันบ่ครับถ้าเอาน้ำแข็งใส่มันก็หล่นออกมาขึ้นออกมาบ่เอาน้ำแข็งออกมันก็ลดลง คือย่ำเม่น เรื่องเพิ่นบอกเขาฟังครับ <laughs> ย่ำขึ้นเรือเขาไปหาปลาครับอาจารย์โน้น <laughs> มันบอกว่าหรอง่อยนะ <laughs> อู้เต่าครับ เขาสูบน้ำใส่หน้าครับโอ้
เจ้าเปีย
FC ครับอาจารย์บอย
เจ้าปิด
ฮะ
ก็ปิดมันก็เปิด
เปิดเนาะ
ดูเต่าทะเลครับ
ห้ามโยงสิ่งของลงบ่อเต่า อู้
เต่าทะเล
เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมาหลังคามงกระเบื้อง อุ้ยเอากล่องเข้าไปบ่ได้ไอ้เฮียนนท์เข้าไปเอากล่องเข้าไป เขาไปให้ถ่ายครับ สวัสดีครับ FC มากๆครับน่าจะถอดมาดีกว่าหายใจบ่ออกลำบาก หายใจลำบาก
เต่าทะเลครับ
มึงเฮียนนท์ครับ
คุณอย่ามาใหม่วะ
เฮียตาลไม่เคยเห็นจักเสือ บ้านเจ้าบ่มีบ่เฮียตาลสวัสดีครับอาจารย์เอกเรียนครับ อาจารย์เอกตอนรถเฮผมในยขั้นนะครับ สวัสดีครับป๋าปอยไม่เอา FC ครับผมสวัสดีครับอนิวัฒน์ครับผม ต้องสวัสดิ์นิติวัฒน์โอ้ คิดจังเลย สวัสดีครับโกฟาได้พงศ์ FC ครับผมวันนี้มากับลุงนวลให้เฮียจัง วันไหนเฮียจังจะมากับป้าป๋า เดี๋ยวครับปลาอันนี้ปลาอย่างเนี้ยเฮียนวล
สลิดหิน
ได้ตัวใดตัวขาวๆเหลืองๆตัวนึง
สลิดหิน
มัน
แม่น มีพิษ
มีพิษบ่นี่
แม่นเหียงมันมีพิษสลิดหิน
บ่เหลืองๆคือตัวนี้
สวัสดีครับ Information Sound ครับ พัดเตาขึ้นสิแซ่บเนาะเฮียนเฮียจังว่า
อะไรเนี่ย
โอ้เตาครับโอ
ถ้าเดมือ้ใส่มันสิสวบอยู่บ่
บัวเรือขาดโลด
บ่
บ่หยัง
เหลือ
ขาดโลดเลย
ขาดอู้ มือนี้พิษบ่ครับก็ปิดครับ เขาปิดเท่ากับยางเลาะไปข้างนอกที่น้ำเนาะนี่ครับนี่คือบอไปทางไหนมันจะเป็นอุโมงค์ครับอุโมงค์เป็นอุโมงค์อุ้ยงามครับ เลยบ่ได้เบิ่งครับบอกเสียนุ่นเอา เบ็ดไปตกน้ำแน่ <laughs> อีพอฉันทราบว่า
จานปุ้ย
คือไปบอกลุงนุ่นคือไม่บอกว่าลุงนนท์ไปเอ้าเฮียจังก็บอกว่า เฮียนนท์ลุงนนท์ก็มา
ก็ปิดนะครับ
แต่เฮียนนท์ชินจังจากว่าเฮียนนท์มากอะสิมาว่าซั่น
ว่า
ก็บอกเลยหรือบ่ได้บอก
นั่งเครื่องมาดิ
นั่งเครื่องมาอยู่นี่3 วัน
อืม
สวัสดีครับคนชัยชนะครับผมตนเฮียอาจารย์ปอ ตนมาเลยวายหน้าไม่เป็น ตอนนี้พิพิธภัณฑ์เป็นของเราครับเพราะว่าเขาไม่เปิด เขาหยุดวันอาทิตย์บอกอาจารย์ นี่ครับเบื้องปลาข้างนอกก่อนครับนี่ครับปลา
มีบันไดย่างลงร่อง
มา
บันไดย่างลงร่องใส่บ่ โอ้ยเต่าไปอยู่หลังไง
โอ้บันไดขึ้น เต่าขึ้นไปเทิงก็ได้
แม่น
โอ้ดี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 ครับ ข้างล่างก็เป็นกระจกเลยครับถ้าอยู่ข้างล่างนี่เห็นเต่าลอยครับ เสียดายครับมันนี้เขาบ่ได้บ่ได้ครับเฮียขวัญชัยชัยชนะครับผม FC จากกทมครับผมนั่นแม่งเรือครับผม โอ้เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องนะครับผม เขาจะไปซื้อต่อเฮียนนท์เพราะว่าเขาบ่เปิด เฮียนนท์
เต่าทะเลก็บ่มีเล็บบ่
มุ้ยเล็บบ่
บ่
มันเป็นหลุดมันมาจากหลุดใหม่
บ่มันเป็นใบพัดนั่น โอ้มันสู้ข้อแล้ว
กุญแจอยู่หลังโต๊ะเปิดเข้าไปเลย
ล้างโต๊ะได้นะ
ตะเลสซิ่งไทยแลนด์
<laughs> ล้างโต๊ะได้ละ
แม่นบ่ครับเปิดเลยบ่ครับ
สิได้มาประกันกันนี่
เออโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งกันซื้อบ่เปิดกันได้เอาไปเบิ่งเพิ่นบอกว่าอีดีวะ โอ้ พวกกล่าวไว้ว่าครับว่าปิดครับสวัสดีครับอาจารย์แมน ตำรวจแมนครับ ตำรวจแมนอยู่ไหนครับตอนนี้ครับอยู่ระยะโอ้ยะลางนี่ละละลาลาอยู่ครับ
ตลาด
นาทิวาส โอ้สวัสดีครับป๋าบอยไม่เอาสวัสดีครับผม ครับโอ้สวยงามเลยทีเดียวครับ กล่องผมงามครับกล่องผมงามครับนี่ดูปลาครับวางนอกเอา
มันมีเล็บนี่เนาะ มันเป็นอย่างที่นอนอยู่ ดูข้างนอกเอาครับ
โอ้ดูข้างนอกเอาครับ กล้องมันงามครับกล้องผมงามครับ โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับกล้อง มันกล้องห้วยไร่เลยนี่ปลา เบิ่งหูปั่นเอาครับขอไปในบ่ได้ครับก็บทเปิดครับวันนี้ครับ โอ้สวยงามเลยครับผม สวัสดีครับมหาบอลอดทนขยันสู้ คิดฮอดครับตำรวจแม่นครับ คิดฮอดด้วยครับตอนนี้อยู่ไสครับอยู่ครับอยู่ในหน้าที่บาทบ่ครับ เดินพายางเลาะเบิ่งเด่นไปเรื่อยๆครับ ป้าจารย์ตัน ทักทายตำรวจแม่นเนี่ย เป็นตำรวจอะไรกับเป็นกำลังใจหาครับทีมงานให้ตำรวจหรือว่าทหารทุกผู้ทุกคนครับที่อยู่
เดี๋ยวสิ อยู่ภาคใต้
ชายแดนครับสู้ๆนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้คนละกำลังใจครับเพื่อ ให้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ
เป็นย่ำไปเขาเว้นกับเขาเนี่ยพ่อจะหาว่าเป็นเอ็กเสืออยู่
ครับ ที่ว่าที่ด่าที่มันนี่ไล่สดจะได้จัดเด้อ แล้วจะพาเบิ้งหมองเดือครับนี่ ภาพสวยไหมครับภาพสวยไหมครับ ภาพสวยไหมครับ ไฟหมุนทีมงานป๋าหำอินเตอร์สวัสดีครับผม พระบ้าหมองเรือครับนี่นู่น ตรงนี้มองนี่เขาให้คนเข้าไปอยู่แต่ว่าคนของเขาคนของเขา <laughs> นี่เบิ้งเรือครับ เรือประมงครับ นี่ได้เห็นบ่เห็นบ่ที่นู่นเรือประมงขึ้นฟังมาน้ำกระบกเขาเบื่อลงไปปั๊บน้ำก็ขึ้นเห็นบ่ <laughs> บอกตลกซื้อนะครับเด้ออย่าจะมาโอ้ยหา
ตอนนี้คือเรือเข้าฝั่งนะครับ
โอ้เรือเขาฟังมาครับนี่ครับ
น้ำลงจะสังเกตได้ครับเกยตื้น แต่จะ
ไฟหมุนทีมงานป๋าหำอินเตอร์ครับ
ออกหากินได้จะเอาเรือนำเรือออกได้ก็ต้องรอน้ำขึ้นนะครับ
มาเด่นสิครับ น้ำลงครับ
น้ำขึ้นก็จะประมาณ6
น้ำลง
โมงเย็น
โอ้เรือครับ
แล้วแต่ค่ำนะครับ แล้วแต่ค่ำ
บางทีนู่นผากครับผมผากบ่ค่อยคล่องมาเนี่ย
ครับ
เอา
ตอนนี้เรือก็เข้ามาในฝั่งนะครับเข้ามา
แต่ว่าน้ำมันบกที่บนนี้
นั่นแหละจะว่าน้ำมันบกขึ้นบ่
ในอ่าว ครับนี่เข้ามาในอ่าว ตรงนี้เป็นปากอ่าวที่ชาวประมงนำเรือเข้ามาครับมาจอด เขาจะเข้าตอนเช้าๆนะครับเพราะว่า ถ้าเขาบ่ทันเวลาน้ำลงก็ต้องได้จอดเรือข้างนอก
โอ
ครับ
้
นี่ต้องเข้าแต่เช้าๆ
โอ้ต้องเป็นเวลาเนาะ
แม่นเป็นเวลาครับ แม่นสิอยู่ไกลปานใดก็ต้องฟ้าวมาครับต้องคำนวณให้ถูกว่าจักชั่วโมงจักเวลาจั่งสิฮอดฝั่งครับ
ตาเดซิ่งไทยแลนด์เนาะบอกว่าดึงปลามาฝากแน่สักตัวได้ที่โน่น
<laughs> เพิ่นก็สิออกอีกประมาณช่วงแลงนะครับตอนนี้คือเอาปลาไปขายเอาปลาไป
ช่วงแรง
จำหน่ายแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ลงในคืนต่อไป ครับ
โอ้หลายเนาะต้องจอดเรือครับ
ครับ พอน้ำขึ้นแล้วปุ๊บเรือทุกลำก็จะออกจากฝั่งครับ
เมื่อแรกเข้าไปขี่เรือบ่เฮียนนท์
นี่ครับ โอ้ยบ่ไปนำนะครับเบิ่งคลื่นทะเลเลยครับบ่ไปนำครับจั่งใดก็บ่ไป
ไปหาปลา ครับ
ครับเพราะว่าลูกเมียจักสิอยู่จั่งใดหาเป็นหยังมาครับ
โอ้เป็นห่วงลูกเมีย
อ๋อไอ้โน่นมีเมียแล้วซั่นบ่
สวัสดีครับตรงเรียงใช่ครับผม
<laughs> ไปเลย
มาเล่นน้ำแน่ครับสิกาวันที่6นี่นะครับอยู่ไสครับอ่านตำรวจแม่นครับ อาจารย์ตัวเองใช่ทักทายเฮียตาลแน่นี่
ฮัลโหล ดูเรือดูเรือ
เรือ
เห็นเรือไหม
เนี่ยมีเมียน้ำตีมาสัน โอ้เฮียจังว่ะ
ไป
เฮียจังจะมาไหมนี่ถ้ามาจะขี่เครื่องบินไปรับ นี่ครับตรง ที่บริเวณนี้ครับเดี๋ยวเขาจะพาเที่ยวไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่สงขลาครับโอ้ครับจะไหนกะ อยู่ แต่ว่าให้กำลังใจนะครับเด้อให้กำลังใจครับทีมงานตำรวจ ที่อยู่ปักใต้ครับ โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราครับ อยู่หลายจังหวัดเนาะตำรวจแม่นครับอาจารย์ตาลเล่าคือรอแท้อาจารย์ตัวเรียงใส่ว่า ห่วยว่ารอธรรมดารอท้องเสือพวกนี้นี่ รอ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 
รอหยัง
รอรอสองเสือก็คือรอหนึ่งและสองเขาเอาซึ่งเนื้อสองออกก็คือรอสองเสือจะตรงนี้ใส่ว่า
ผู้เพิ่นบ่รอสองเทื่อ
เขาจะไปใช้ตัวอาจารย์ตัน
เฮาสิไปเบิ่งยังก็หม่องสุนทรภู่บ้านกำไปบ้านกำ
จะไปดูอนุสาวรีย์ของสุนทรภู่ครับ บ้านกำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเราจะพาไปท่านไปชมครับบางคนบอมีได้มากกับเบื้องภาพ ใสๆชัดเจนครับจากผมครับเด็กชายสายันท่องสวัสดิ์ครับ ครับเดี๋ยวจะพาเลาะไปอีกนะครับเด้อครับพอดมองก็จะได้สดในเบื้องครับ เอาสนิทก็ได้ครับเนาะ
คันได้ยากอะใครแน่
อย่าลืมติดตามรับชมนะครับเด้อ
ตรงนี้ลีลานิดหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวพบกันนะครับท่านผู้ชมครับต่อไปนะครับ
เอาพี่คิมบอกพี่คิมมึง บอกพี่คิมเห็นนะ
ฮิปฮอปฮิปฮอปไปสิ
ปิดคลิปได้เลย
เอา พี่คิมไปบังหันนะ
เดี๋ยวเราก็ ติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
จวด
แจ๋ว พวกเสียเสนมาว่าเลยว่าไงเนาะ
เฮ้ยเขาขึ้นพี่เป็นปะ ขึ้นไปเรื่องหมุนปะ ไอ้กระโดดลงมาได้บ่เนี่ย
ไปถ่ายวิดีโอเนาะ
เออ
คือไปกระโดดลงมา
โอ้มันเป็นทางขึ้นมีได้เฮียนน
ตูมีเจอต้น เช็คเช็ค
เออเนี่ยแหละตะกี้เฮียส่งแล้วมาเบิ่งสิแล้วก็ได้เอาไปเฮ็ดตูมพวกเรา
บ่แม่นเราขับรถกาย
<coughs>
แยกไฟแดงตำรวจตั้งด่านว่ะ
โอ้
ตำรวจห้องเอิ้นเราบ่ทัน ตำรวจห้องเอิ้นเราบ่ทันมันเราบ่ได้ยินพร้อมถึงเราเฒ่าถึงหูเราบ่ดี บักเทิละโคงก็บ่มีบาดเราก็เลยจับอันนี้ขึ้นมาจับกลวยขึ้นมาตำรวจจับกลวยมาจอดก่อนครับเฮียจอดก่อนครับเฮียเราได้ยินติละบาด
โอ้ โอ้
เราก็เลยว่า ต้องเอามาเฮ็ดเป็นปากฮ้อนโหลด นี่นะครับที่ไปที่มาของตัวเมียเจอครับ
โอ้ โอ้นี่หัวสีไปมาผมก็งงอยู่หลายปีเลยว่าแล้วคิดคนมาจากไหนโอ้ตัวนี้เนาะประวัติความเป็นมา
แม่นครับ นี่ครับประวัติความเป็นมา
แม่เพิ่นบ่ได้ไปนำบ่ครับ
นี่ แล้วเขาตั้งกลวยอยู่ที่ละ
เออ
นี่
เอาแล้วบ่เบิ่ง เอาแล้วบ่ปากเป่ากัน จอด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 เลย
เขาตั้งกลวยอยู่ที่
โอ้
บาดเนี่ยเราขับรถผ่าน ตำรวจโบกโบกโบกแล้วตำรวจมาจอดจอดจอด แล้วก็ขับไปเลยเราบ่ได้ยิน ตำรวจก็เลยจับอันนี้ขึ้นมาเลยว่าจอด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 
เอาแล้วมาปากเป่าเบิ่งล่ะ
จอดจอด
เอาโอ้ยมันดังต่างกันแน่นอน
จอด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 
โอ้นี่นะครับคือความประวัติความเป็นมาของตัวไม่เจอนะ วันนี้เราเบิ่งไหลสดเสียดาย เดี๋ยวเราจะไปต่อครับเอาคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งหอดหมอกไม้อากาศเชไลฟ์สดในเบิ่งอีกครับ เจอกันคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามนุ่นไปครับเด้อครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดรับชมนะครับสวัสดีครับ